สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ยายอ้อยก็ได้เอาการบ้านมาส่งเด้อจ้าอันนี้ดอกเหลืองๆนี่ก็คือดอกแดนดิไลออนหรือว่าดอกฟันสิงโตที่อีมื้อก่อนยายอ้อยได้เอาไปเฮ็ดเป็นแกงขี้เหล็กเนาะมื้อนี้ก็สิมาตำบักแตงสู่พี่น้องกินกินกับบักหอยหวานจ้าข้าวปุ้นมาเบิ่งกันเลยนะครับ ไปเลยจ้า จ้าอันนี้ก็บักหอยหวานตัวหนึ่งเด้อจ้าตัวใหญ่ๆเนี่ยจ้ายายอ้อยก็สิผ่าท้องแล้วก็สิเอาไส้ออก เอาไปต้มในน้ำร้อนใส่เกลือแล้วก็เสร็จแล้วก็สิเอามาคั้นเกลือจั่งหั่นค่ะจั่งสิเอาไปกินกับตำบักแตงจ้า สวัสดีจ้ามากินตำบักหุ่งกับยายอ้อยค่ะอันนี้บักหอยลวกแล้วบักหอยลวกแล้วจ้ะแล้วก็ข้าวปุ้นข้าวปุ้นบ่ทันเด็ดน้ำซ้ำแต่ว่าอยากเอามากินละจ้ะตำใกล้จะเสร็จแล้วมากินนำกันเด้อค่ะตาแซ่บแมงวันมาแล้วนี่ก่อนเออเรียบร้อยมะนาวใส่ระบาดฝรั่งงงค่ะว่ายายอ้อยทำอะไรฝรั่งขี่จักรยานคือสิงงอยู่ว่ายายอ้อยเฮ็ดหยังว่าติเด็กจะเล่น YouTube เรียบร้อยมาพี่น้องตำบักแตงมากินน้ำข่อยจ้าไม่หมูนี่ก็บักหอยโรยไปเลยโรยไปเลยนะคะปิกนิกผู้เดียวอันนี้ก็ข้าวปุ้นข้าวปุ้นเดี๋ยวเราก็ซาวใส่ไปเลยนะจ๊ะเส้นบักยาวโอ้ยเก็บไว้ทางในก่อนเดี๋ยวมันสิลบเขามาจ้าพี่น้องปองปายเก็บปลาแดกก่อนเก็บของข่อยจ้ะสบายปัญญาไอ้อ้อยมาเด้อพี่น้องมากินตำบักหุ่งแซ่บบ่แซ่บก็มาซิมนำกันนี่จ้านี่จ้าแล้วแล้วมากินน้ำข่อยเด้อยายปิกนิกหน้าบ้านจ้ะไปกินแต่ว่าย่านพี่น้องอยากนำ ตำบักแตง อืมแซ่บคัก แซ่บอยู่แต่ว่าก็อยากได้หมู่มากินนำ ยายบ่มีหมู่ กินผู้เดียว คือเผ็ดแท้ละบาดนี้เอ้า <laughs> อันกะตากะตาใส่มาจ้ะ ใส่มาแต่ทางในเรือน นั่งอยู่หน้าบ้าน อยากมีหมู่มากินตำบักหุ่งค่ะ อันนี้บ่แม่นยายหยังเด้ออันนี้ยายเขียวค่ะมักใส่เสื้อสีเขียวๆบ่แม่นชมพูสีส้มอิหยังหรอกยายเป็นคนมักสีเขียว จ้าพ่อแม่พี่น้องยายอ้อยกินตำบักแตงเสร็จแล้วยายอ้อยก็สิเฮ็ดงานต่อแล้วจ้าเพราะว่าใกล้เงินเดือนออกแล้ว จ้าแค่นี้กันเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ